ในปัจจุบันเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศสู่สังคมที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดมา จุดเริ่มต้นแห่งการก่อตั้งสถานศึกษาคุณภาพ มุ่งเน้นการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภายใต้ชื่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จึงได้ก่อตั้งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ครบทุกระดับ ตรี โท เอก ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นนำของประเทศที่มีความสมดุลในด้านการเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการที่สอดคล้องกับบริบทของประเทศ และเป้าหมายของการเป็นผู้ให้บริการดิจิทัลอย่างครบวงจร จากความทุ่มเทและความพยายามในการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ทำให้เราได้รับการยอมรับให้เป็นคณะ และมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ด้วยรางวัลการันตีคุณภาพ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้เปิดสอนหลักสูตรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ครบทุกระดับ ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยมีหลักสูตรที่ครอบคลุมในหลากหลายสาขาวิชา ได้แก่ หลักสูตร Digital Service Innovation หลักสูตร Information Technology หลักสูตร Computer Science หลักสูตร Software Engineering for Data Science หลักสูตร Digital Business Information System หลักสูตร Bioinformatics and System Biology นอกจากนี้ หลักสูตรที่เปิดสอนทุกสาขาวิชา ยังมีเนื้อหาที่กว้าง มีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กันของความรู้ด้าน Computation Technology และ Business คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้มีความร่วมมือด้านการเรียนการสอนกับคณะทรัพยากรชีวภาพและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยเปิดสอนหลักสูตร Bioinformatics and System Biology หรือชีวสารสนเทศ และลงนามความร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อสอนทางด้าน ไอ ซี ที ให้กับนักศึกษาแพทย์ โดยในปัจจุบัน คณะได้ผลิตบัณฑิตมาแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน ด้วยคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อาทิ ด้าน Data Science and Artificial Intelligence ด้าน Data Management ด้าน Infrastructure and Security ด้าน Software Development ด้าน Business and Management คณะมีบริการและหน่วยงานสนับสนุนทั้งฝ่ายบริการการศึกษา อาจารย์ ผู้ช่วยสอน ฝ่ายพัฒนานักศึกษา ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ ศูนย์วิจัย ฝ่าย e-learning ฝ่ายบริการวิชาการอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ประสานงานภาษาอังกฤษ ฝ่ายโครงสร้างพื้นฐาน ฝ่ายซอฟต์แวร์ เพื่อสนับสนุนภารกิจของคณะ และภายใต้ Core Value ของคณะ Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด มีความมุ่งมั่นในการสร้างบุคคลและองค์กรให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมดิจิทัล โดยคณะเทคโนโลยีสารสนเทศได้มีความเชื่อมโยงที่แน่นหนากับภาคอุตสาหกรรม และหน่วยงานภาครัฐ ทั้งด้านการให้บริการวิชาการ และความร่วมมือด้านต่างๆ รวมถึงความเชื่อมโยงกับศิษย์เก่า ผ่านกิจกรรมต่างๆของคณะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์เฮงเจริญครับนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ รุ่นที่ สิบเก้า ก็วันนี้มางาน SIT Career Day ครับผมทางผมมาในนามตัวแทนของบริษัทบางมดเอ็นเตอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าผมมาตามหาน้องๆที่สนใจในการทำ cloud หรือว่าสนใจทางด้าน infrastructure network ต่างๆอะไรเงี้ยครับ เข้าไปร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับบางมดคลาวด์ของเราครับผม
เป็นที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับหน่วยงานภาครัฐจำนวนมาก ทั้งหมด สามสิบเจ็ด หน่วยงาน รวม เจ็ดสิบสาม โครงการ โดยแบ่งตามลักษณะการดำเนินงานของหน่วยงาน ดังนี้ หน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจ การค้า แรงงานและสวัสดิการสังคม กระบวนการยุติธรรม ด้านการเงินการคลัง ด้านการศึกษา ขนส่งทางบก บริษัทเอกชน มหาดไทย รัฐวิสาหกิจ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาธารณสุข อาหารและการเกษตร นอกจากความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมแล้ว คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังมีความร่วมมือกับภาคชุมชน ภายใต้โครงการลดช่องว่างดิจิทัล สำหรับเยาวชนไทยในพื้นที่ชนบท โดยได้เริ่มโครงการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย ในเขตพื้นที่ภาคกลาง และภาคตะวันตก โดยได้บริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องใน สองร้อยห้าสิบ โรงเรียน
สวัสดีครับ ผมนายธีรพล คชานันท์ครูโรงเรียนบ้านยางชุมตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนบ้านยางชุมได้รับเข้าร่วมในโครงการลดช่องว่างดิจิทัลของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลจากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับทำให้โรงเรียนมีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียนได้ใช้ในการเรียนการสอนอย่างเพียงพอ
SIT Research ได้รวบรวมผลงานการวิจัยที่มีความโดดเด่น และแบ่งกลุ่มความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ดังนี้ Core Expertise Targeted Direction Emerging Challenges คณะมีพื้นที่และเครื่องมือสนับสนุนการศึกษาค้นคว้างานวิจัย เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคณะ และมหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการวิจัยระดับนานาชาติ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จะมุ่งมั่น สร้างสรรค์ผลงานการวิจัย การเรียนการสอน และการให้บริการวิชาการ โดยเน้นนำดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนาสังคม และชุมชน เพื่อลดช่องว่างดิจิทัล และผลิตบัณฑิตที่เก่งและดีต่อไป Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี